สบายดีป้าลุงพอกับสองของน้องมิตรป้าลุงสบายดี เอฟ ซี เพื่อสุขุสุคน
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าสุขุทุกคน มื้อนี้พ่อกันอยู่ห่มไม้
อยู่ห่มไม้ป้าลุงเอ้ย
กลางทุ่งนามื้อนี้อยู่เถียงนาหนองออน
แม่นผู้ เถียงนาน้องออนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นใส่ผ้าใหม่แล้วซั่นตอนนั้น
โอ้ลืม
ผ้าใหม่เหี้ยเดี๋ยวนี้ได้ผ้าใหม่ยังเดี๋ยวนี้
ผ้ากระตาดบ่
ผ้าไม้ไผ่
ผ้าอันนั้น
ไม้ไผ่กับไม้เหี้ยอันเดียวกันเลย
ผ้าอันใบตองกุ้งเขาจะเอิ้นว่าผ้ากระตาด
ผ้าใบตองกุ้ง สานเองเพิ่นว่า นี่บ่าวตาสิตำบักหุ่งบ่ลงเอ้ย
แมนเอาลงมา ลงมานะต้องมีของกิน นี่
นี่
ใส่มะนาวนี่ บักพริกเขาตำมุนเลยนี่
มันต้องใส่ปลาแดกเด้อเค็มเลยนี่ก็
วาย <laughs> ล่างอยู่เด้อนะ
<laughs>
น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าใส่ก่อนพงนัว
บ่ใส่ปลาแดก
ปลา <laughs> ตัวจ้องหนึ่ง จ้องสองจ้องปลา
สองจองนี่
ปลาเด้อ
แซ่บนัวแน่นอน
มึงได้มึงได้ห่างกันจำจ้องหนึ่งมึงได้ห่างกัน
ยังไม่เอาขนม
ปลาตัว
หวาน น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่ง
มาสิตกนะเนาะ
ปรุงผงชูรส
ผงชูรส
อือหือปลาตัว
หน่อยหนึ่ง
น้อยหนึ่งฉันจ้องหนึ่งปลาตัว
พอมาวิ่งเขามันหลาย
น้อยหนึ่งหักจ้องหนึ่ง ปลาละ ปลาน้ำปลาตัวนี้
น้ำปลาฮะ นี่ เบิดเครื่องปรุงฮะ เอาก็ขลุ่นขลุ่น
โคเลโคเล
ปลาตัว
บ่แม่นกะลุ่นได้โคเลโค
ลงมาหุงลงไปไปลง
ลงไปเบิดเออเบิดนี่ไปเลย
จะได้ขกน้อย
แม่นเสียดายแต่เดียวโขกเขาน้อย
ขก ขกห้ามหัดแตก
แม่นน้องนี่ตามแตกเลย
ตามก้นรูปเลย
นี่
ปลาตัว
ยวกยวกยวก
อือหือ
ความสุขที่แท้จริงก็คืออยู่ห่มไม้พี่แหละ
เป็นตาแซ่บบ่ปะลุง บรรยากาศก็ดีไปเลยลมเย็นๆ
เสียงยวกทำให้น้ำลายฉัน <laughs> อยากแตกแล้ว
ไปในเมืองฮักกะมาหมองได้หันไปลงเลย
ซิมเบิ่ง จนเหี่ยวกับโขกน้องก็มี
อือหือ
มันสิดีดกับคุ้มตาหรือเปล่า
ปลาตัว ใส่สมมะนาวลงไปเป็นไว้แบบนี้พอดีเลยแบบ
ขากป้านยังบ่าเนี่ย
อือหือ
โอ้ยน้ำตำกันเลย
ปลาตัว สุดยอดไปเลยผม
สดบาทนี่ซ้ำสิซ้ำสิแย่งกันสด
ปลาตัว
ยังมีอีก
ถาดหนึ่ง เต็มถาดเลยไปเลย ใส่ถั่วดินลงไป
จะได้บ่มีนายหมักทินเนาะ
ของแซ่บสำหรับ แมน
ปุ้ยพากันลงมือแล้วปะลุงบัดนี้
สวัสดีป้าลุง
โอ้พากันลงมือแล้วปะลุงตอนนี้นะ
เอาไปลุง สบายดีปะลุง
อือหือ
อืม
กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อบ่สุขทุกคน
มาเด้อปะลุงเบิดสุกุสุคน
คำใหญ่
มาใหญ่มาใหญ่
บายดีพี่น้องเออมาเด้อมาเด้อ
อือหือ
กินตำน้ำกันด้วยหนึ่ง
ซุมนุม
ปิ้งปลาห่อนๆเสียดายครับผมมีปลาละมามักมักปลาละมักผิกโอ้ยแซ่บปิ้งปลา
แมน
เหนือสุดยอดไปเลยอยู่ไหม
ผมเคาะกลางตรงน้ำ
เย็นคักปะ
ไอ้ยูสูเข้า
แม่
ลุงเอ้ย
มาซอย
บรรยากาศดีดี
ปิ้งปลานิ้นไปเลยปิ้งกับตำหุ่ง
ปลานิ่นน้อยบ่เป็นปลานิ่นใหญ่ปะลุงเอ้ยปลานิ่นอยู่พายเฮาเอง
สุดยอด ปลานิ้นน้อย
มันนี่นะจ๊ะนะคะจังเลย
อืม อืม บ่แล้วพายลุงถอย
อะไร คือสุภาพต้องจะฝากกันอยู่
อืม
นี่มันจะปล่อยก่อน
อืม
หิวข้าวเลยปะลุงเอ้ย
ร่อนปล่อยก่อนเหลือก็ถึง
ไผสิใจเด็ดจำตา
เจ้ามิวน่ะข้าวลุงเนาะฉันบ่ได้กินน้ำหมูดอก
กิน
หลัก
สบายดีปะลุง
ก่อน
หลักป้าตำรวจบ้าน <laughs> เพราะว่า
อย่างอันนั้นตั้งมาปรุงอยู่ ก่อนเลย
ลูกสาวตำรวจบ้านก็อยู่นำกัน
ตำรวจบ้านก็กินน้ำกัน
<laughs> เป็นการขโมยปลาที่ยอดเยี่ยมมาก
ลูกสาวขโมยบ่
อืม
หัวมันยังพอ เป็นบ้าหรือเปล่าก็นั่งนั่งเลย
อืม
จะได้กิน
<laughs>
กินอิ่มซะก่อนจะง่ายบ่
อืม ทำไมยังนอกกันคิดเองมันยังให้ก็สิลงไปตึกมาเปลี่ยน <laughs> แย่เลย ตึกในห้องแล้วคือเก่าแล้ว
มาแทนบ่
เราเราไปรู้
อืม
นี่ข่าวว่าน้องอ้อยกินนั่นปิ้งหอยจ้าแม่น้องอ้อย จัดการ
แซ่บจูใจค่ะกันเลย
ปิ้งหอยชุกขังเดียว
ก้นสอดบ่
โศกอะจะขวักยังโศกอะ
อือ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 ไปตัวเอง
คอย คอยได้ผ้าขวักนั่นนี่นะเดี๋ยวนี้
ปลาเธอล่มดีเพิ่งละ สุดยอดเลย
ได้หายอ่ะ
อย่างงี้นะช่วยเป็นติ๊กป้า อยู่น้องของอ้อยมาใส่กันเลยวีลงมาเลยไปลงมา
จ้าเมียว เตรียมแพ้ให้อันพัวจะเด้อสิหายแล้ว
หาแนวมาอันอัน
น้ำเลยเมียว
นั่นบ่ หาแนวมาอ่อยเอาด่วนบ่
เตรียมแพ้
บอกก็เดี๋ยวซื้อขนมก็เดี๋ยวเอาขนมมาก็เดี๋ยว
แพ้มาเสียน้ำตา
ยังไหวยังไหว
ไว้พอบด กูมีถิ่มลูก
ไอ้ล้างกล้องบ่
กูมีถิ่มนุ่มเลย ได้สิบ่
บ่ไหวบ่ไหวกินน้ำ
น่ะ เออเออเอออยู่
เอามาสิเอ้ย มีกับกินกระเทิน
น้ำแกงเผ็ด
เขากระเทินน่ะ
กินบ่ได้ สิแก่กับบ่แก่สิอ่อนกับบ่อ่อน
ยังพอดี
เคี่ยวกิน
เคี่ยว โอ้ เผ็ดมันได้กับสูพอมันแซ่บ
นี่สิยังลูก ระดับมันปรุงใหม่ ไข่ป้า
น้องอ้อยเห็นของแซ่บอ่ะ
ไม่ใช่ไหม ตัวนี้ตัวนั้น
อย่าทิ้งเด้ออย่าทิ้งเด้อตกเปเด้อ
กินบ่ไข่หอย เมื่อไหร่อยากกินไข่ปลาเลย ตึกเอาขึ้นมาเลย
ฝาทำแต่ไข่นะ
เอาแต่ไข่มัน
โดนปล่อยบ่
ปลามันฝาที่ค่ะ
ตัวมันพอ
โอ้ย
ก่อนหาเข้าก็ได้ตัวมัน
ได้การเห็นนะ แซ่บบ่น้องอ้อย
แซ่บเลยไม่แซ่บ
ต้องกินตะไคร่บ่
ทำได้ทำหน่วย บางทีก็ต้องอ้อยต้องพอดี
เฮ้ยสุดยอดเลยไปรู้ไหม
ตั้มได้ก็ลงมาไป
หนาจนแดง
กินกินกิน
เผ็ดบ่ให้เว้ามันสิพิษ
เดี๋ยวนาสิบ่ได้กินบ่ มีแต่บ่แซ่บอย่างเดียว
ยังไงยังว่าแซ่บ
ยังลูกยังกินกินนมนะกินนมกินนม
อืม
อัดไว้บ่ เอาไม่อัดใส่
เอาละ เอาละมากินแล้ว
เอาไข่บ่จ้ะ เอาไข่บ่ ยัดด้วยสิไข่
อย่าง คนใส่แล้ว
หายแล้วหนึ่ง หายแล้วหนึ่ง
เอาไปล้างมาปรุงใหม่
ง่ายก็หายคือกัน ว่ามันฉลาดไม่เป็นฉลาด
ความจุกความแรกเพชรๆจ้ะ เขาก็จุกละเอียดไป เห็นนะ ใครเป็นคนจับ
ถึงที่น้ำตาไหลกับสีมือเจ้าของ
กูกับเพชรคือกัน
ที่ปีบ้านเนาะ
บนบนมีก็
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
นี่ มัมมัม มัม
เผ็ดเผ็ดหวานหวาน
มัม มัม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 
จับมันคือบอกกินหน่อย
ตังไข่ตังไข่
ตาปลา
นะ ตังไข่
เนี่ย
ตังไข่ตังไข่ลม
เอายังกินเลยลูกนั่งลง
อืม
กินเอา
อยากกิน นี่ยุบเอาไป นี่ยุบเอานี่ ยุบเอา
น่าหม่ำจิ้มป้านี่โชคกัน
มัมมานี่
สุกแล้วอ่ะ
อ่ะ หมายเลย
อืม
ข้าแต่กินนะ
ไว้ผมมาลำหลังหือ ในโชเอาไว้เห็นตัวหนึ่ง ตัวใดจ้ะ บ่แม่นตัวนี้บ่
บอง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 
น่ะ
ไง
อืม
เหยียบแล้วนะเห็นเลย
อาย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 
อืม
พาน้องไปเล่นอยู่ซะเล่นกันแล้ว
ไป
ไม่ชอบจำแสบ
อืม ปิ้งปลาห่อนเขาครับ <coughs> กับหมูเผ็ดเผ็ด
อิ่มแล้วป้าลุงเอ้ยบ่ไหวแล้วฮะ เผ็ดแห้ง
สุดยอด
<laughs> เผ็ดแห้งป้าลุงเอ้ย
เผ็ดแห้ง
ได้เลยจานเป่าวิ่งแล้วเนาะ
เดี๋ยวป้าลุงมาหานี่น้องมิตรขอลาแล้วป้าลุงคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ป้าลุง
ไม่เอาจานตำหุ่งครับ มันจะสีน้ำย่อยสะไปเลีย
สบายด